สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านในช่องเซลล์หญิงโตโยต้าโคราชนะคะ วันนี้หญิงจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถโตโยต้าที่ขึ้นบนงานมอเตอร์โชว์ที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 30 แล้วนะคะ ซึ่งภายในงานก็จะมีรถหลากหลายรุ่นนะคะ มีทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกันนะคะ ที่หญิงจะพาไปชมในวันนี้ ซึ่งแต่ละรุ่นนั้นมีการติดชุดแต่งสุดพิเศษมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในงานลูกค้าเข้ามาชมรถที่บูธเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และรุ่นแรกนะคะเรามาพบกับเจ้ายาริส เอทีฟนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น รุ่นสปอร์ตราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ ซึ่งที่โชว์อยู่นี้เราจะมีการติดชุดแต่งเนโร่มาให้นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้า LED ค่ะ มีการแต่งมือจับประตูสีดำนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ และก็จุดต่อไปจะเป็นด้านท้ายนะคะ จะมีการติดตั้งครีบฉลามสีดำมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ดูเข้ากันกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้รุ่นเริ่มต้นนะคะ จะเป็นระบบพุชสตาร์ทหน้าจอสัมผัสค่ะ และรุ่นต่อไปนะคะจะเป็นรุ่น Cab Z Edition นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Entry เกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ หากเป็นสีขาวจะอยู่ที่ 622,000 บาทนะคะ ด้านหน้าจะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งกันชนหน้าแบบสีดำ จะเป็นกระจังหน้าแบบพิเศษมาให้นะคะ พิเศษสุดๆจะมีขอบบังโคลนล้อนะคะ แต่งแบบพิเศษสีดำเงาให้นะคะ กระจกสีดำเงาเหมือนกันมือจับประตูนะคะ ก็แต่งแบบ GR Sport สีดำนะคะ และตัวยางจะเป็นยางแบบไคจูนะคะ ล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ มีสติกเกอร์มุมด้านท้ายรถให้ด้วยนะคะ มือจับประตู ฝากระโปรงหลังก็จะเป็นแบบสีดำบอกได้เลยว่ารุ่นนี้แต่งมาสวยงามพร้อมใช้งานค่ะ และรุ่นต่อไปคันนี้เป็นไฮไลท์หลักของงานเลยนะคะ เจ้า Fortuner Leader G นะคะ ปี 2022 รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 1,383,000 บาทนะคะ รวมค่าสีแล้วจะเห็นได้ว่ารุ่นนี้แต่งมาดูสปอร์ตนะคะ ด้านหน้าแปลงหน้าแบบ GR Sport นะคะ พร้อมฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ พร้อมกับยางโตโยนะคะทำให้ล้อดูใหญ่ขึ้นนะคะ สมรรถนะดีขึ้นค่ะ พร้อมกับแหลบหลังคาสีดำมาด้วยนะคะ มือจับประตูสีดำแบบสปอร์ตนะคะ และก็ต่อมาด้านหลังนะคะ จะเป็นการแปลงท้ายแบบ GR Sport ด้วยกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตามขอบคิ้วฝากระโปรงจะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ทำให้รถดูเป็นตัวท็อปและก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ จะเห็นได้ว่าลูกค้าในงานนะคะ สนใจรุ่นนี้กันเข้ามาเยอะมากนะคะ ชุดแต่งราคาไม่แพงเลยนะคะสำหรับโชว์รูมของเรา ถัดไปเรามาดู Prerunner นะคะ รุ่นนี้คือ Revo Prerunner 4 ประตูยกสูงนะคะ คันที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้มีการแปลงหน้าแบบ GR Sport นะคะ จะเป็นแบบสีขาว เซตแปลงหน้านี้นะคะ บอกได้เลยว่าจะแต่งมาพร้อมกับขอบบังโคลนล้อนะคะ ตัวนี้ก็คือจะแต่งเป็นเซตเดียวกันเลยนะคะ และก็ยางที่เราเห็นอยู่และก็แม็กนะคะ จะเป็นการแต่งเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นยางและแม็กแบบ GR นะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์คาดด้านข้างนะคะ ดูสปอร์ตลงตัวมากเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ 891,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ด้านท้ายเรามาดูจะมีกระบะ liner แบบไร้ขอบให้ด้วยนะคะ กระบะด้านในสีดำนะคะ พร้อมกับ roll bar แบบ stylish bar ค่ะ ในส่วนของชุดแต่งของเรานะคะ อันนี้เราเป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะ ของแท้ TOYOTA นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเซลล์หญิงได้เลยจ้า ตัวสุดท้ายนะคะ รุ่นสุดท้ายของเราก็เป็น Revo Prerunner กระบะยกสูงเช่นเดียวกันนะคะ แต่มีการแปลงหน้านะคะ ให้ดูเป็นแบบทุนด้านะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นออโต้ราคาอยู่ที่ 941,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เช่นเดียวกันก็มีการเปลี่ยนล้อนะคะ ติดสติกเกอร์ และติดสติกเกอร์ทุนด้านะคะ ที่กระบะท้ายเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังก็จะมีกันชนเหล็กนะคะ ด้านหลังทำให้รถดูสปอร์ตนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่หญิงพาไปชมรถที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์ที่เดอะมอลล์โคราชไปแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดยังสนใจแคมเปญโปรโมชั่นดีๆอยู่ยังสามารถสอบถามเข้ามาที่เซลล์หญิงได้เลยนะคะ แคมเปญดีๆ แบบนี้มีจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนี้หญิงต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยค่ะ